สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับเวลาดีๆ1 ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำวิธีการปิดการแจ้งเตือนหรือ Notification นะครับใน Windows 11 นะครับให้ไม่มากวนใจขณะที่เราทำงานนะครับซึ่งขั้นตอนในการปิดนั้นง่ายมากๆครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่าขั้นตอนนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ ครับเรามาดูขั้นตอนในการปิดนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเวลาแจ้งเตือนเนี่ยเขาจะอยู่ที่มุมขวาด้านล่างนะครับเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนเห็นไหมนะครับนี่คือการแจ้งเตือนข้อความข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับที่เราติ๊กไว้เวลาเราเข้าไปอย่าง Google Chrome หรืออะไรเงี้ยถ้าเราไปติ๊กไว้เนี่ยเวลาการแจ้งเตือนก็จะส่งมาบางครั้งเนี่ยเราก็จะหงุดหงิดเพราะว่าขณะที่เราทำงานอยู่เราจะใช้สมาธิใช่ไหมครับเราสามารถตั้งค่าแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนตรงนี้ได้ครับเพียงแค่กดไปที่ Start ครับ นะครับกดไปที่ Setting ครับ จากนั้นนะครับก็เข้ามาที่หัวข้อนี่ครับ Notification นะครับก็คือการแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกแบบแรกก็คือปิดเลยนะครับจาก on อยู่ให้เป็น off มันก็จะมีการแจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้นนะครับ กับอย่างนึงก็คือเปิด on ครับแล้วเลือกเฉพาะแอปพลิเคชันครับนี่เลยนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าแอปไหนที่เราต้องการให้แจ้งเตือนนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้แจ้งเตือนก็กดตรงนี้ฮะให้เป็น off นะครับให้เป็น off ซะนะครับนี่ก็คือส่วนที่2นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับอีกอันนึงครับเสน่ห์อีกอันนึงก็คือเราสามารถเลือกโฟกัสในการแจ้งเตือนได้นะครับว่าเราต้องการให้เลือกเวลาไหนนะครับให้ alarm นะครับในการแจ้งเตือนนะครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของเกมเห็นไหมนะครับเรื่องของเกมก็มีด้วยนะครับในการแจ้งเตือนแล้วก็เรื่องของ การให้ off เนี่ย off แบบไหนคือไม่ต้องมีให้เห็นแสดงผลเลยนะครับหรือให้แสดงผลว่าการแจ้งเตือนเนี่ยอยู่ในช่วง on the way ก็คือให้เรากดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ เอาละฮะตรงนี้ก็เป็นวิธีการปิดการแจ้งเตือนหรือ Notification ง่ายๆใน Windows 11 ครับ และนี่ก็คือวิธีการปิดการแจ้งเตือนหรือ Notification นะครับใน Windows 11 ง่ายๆด้วยตัวเองครับก็เป็นหนึ่งในเทคนิคดีๆนะครับที่สำหรับคนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เราครับอยากเพิ่มกำลังใจครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ